ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิต หม่นหมองร้องไห้ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
ในวันที่โลกร้างความหวังให้วาดมันขาดมันหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้งบน
วันนี้เนี่ย
หนทางไกล
จริงๆ ตั้งแต่มาอยู่นี้วันแรกเนี่ย ก็จะคิดคำพูดว่าวันที่ย้ายจะพูดอะไรบ้าง <laughs> วันนี้วันนี้ พูดไม่ออกแล้วก็ลืมหมดแล้วนะครับ จน อยากจะพูดอยากจะพูดมาก ครับแต่ว่าพอพูดไปเนี่ยวันก่อนที่ ที่ที่ประชุมหัวหน้าส่วนราชการก็ เดี๋ยวนายอำเภอเสียอาการอีกนะครับก็ก็เป็นว่า ขอบคุณ พี่น้องอำเภอท่าชนะอย่างยิ่งนะครับและผมพูดตลอดนะครับว่าชีวิตราชการ ที่ ที่อยู่มาทุกที่นะครับ ที่ท่าชนะ ถ้าเป็นถ้าเป็นอยู่อำเภอนี้ที่ท่าชนะอยู่นานที่สุดนะครับไม่เคยอยู่ที่ไหนนาน ถึงสามปีกว่านี้ครับและก็ถือว่าเป็นชีวิตที่โชคดีที่สุดนะครับผมถือว่าผมโชคดีที่สุดที่ได้มาอยู่ที่ท่าชนะนะครับได้ได้อะไรต่างๆมากมายนะครับก็เป็นโชคดีเป็นความโชคดีเป็นบุญวาสนา ที่ได้มาอยู่ท่าชนะนะครับแต่ว่า ในเรื่องของวิถีราชการนะครับก็ เหมือนกันกับทุกท่านนะครับถึงแม้ว่าอยู่ที่ไหน นานเพียงใดครับอยู่ที่ไหนผูกพันกันยังไงแต่ว่าในส่วนลึกของเราเนี่ยก็อยากจะไปทำงานรับใช้พี่น้องบ้านเกิดตัวเองสักครั้งหนึ่งนะครับเพราะการที่ได้กลับไปอำเภอพุนพินเนี่ยเป็นความมุ่งหวังนะครับเป็นความมุ่งหวังว่าไม่ว่าไม่ว่าตอนไหนนะครับถ้าสามารถได้ไปดูแลพี่น้อง ชาวอำเภอพุนพินไปดูแลพื้นที่บ้านเกิดตัวเองเราก็ต้องจะได้ไปรับใช้สักครั้งหนึ่งครับเราคิดว่า ระลึกเสมอถ้าเราเป็นข้าราชการที่ดี ก็บ้านเกิดเมืองรอนเราก็ควรจะได้รับอานิสงส์จากการที่เราเป็นข้าราชการที่ดีด้วยนะครับ วันที่มาที่ท่าชนะนะครับก็ขอเรียนตรงๆว่ามาด้วย มาด้วยความไม่อยากมา <laughs> เพราะมันไกล นะครับมาแล้วก็ พออยู่ไปอยู่ไปนะครับก็มีความผูกพันมีความผูกพันจนจนหลายท่านเนี่ย ไม่แทบจะไม่ไม่มีสภาพของความเป็น เป็นผู้บัญชานะครับเป็นลูกน้องนะครับก็ก็ รักกันเหมือนพี่เหมือนน้องทั้งหมดนะครับ วันนี้เนี่ย ที่ต้องเดินทางครับเดิมเนี่ยก็ได้คิดเรื่องความปลอดภัยเพราะทราบว่ามีพี่น้องจะไปส่งกันหลายคนนะครับแต่ว่า พอมีข้อจำกัดเรื่องนโยบาย ของกระทรวงมหาดไทยก็ดีนะครับของทางภาคราชการก็ดีว่าไม่ควรจะมีการชุมนุมคนกันเป็นจำนวนมากก็เกรงว่าเป็นความเป็นห่วงในเรื่องของ โควิดนะครับในส่วนนี้ก็ได้ก็ได้ยกเลิกไปนะครับและเช้าวันนี้เนี่ยกว่าจะเรียบร้อยก็ต้องขออภัยที่ให้รอนะครับเพราะว่าข้าวของก็ยังไม่เรียบร้อยและมีเรื่องอื่นๆนะครับเข้ามามากมาย ในที่พักที่ทางโน้นนะครับเนื่องจากว่าคำสั่งเดี๋ยวนี้คำสั่งราชการก็ออก เวลาในการเดินทางก็จำกัดนะครับทางโน้นก็ยังไม่เรียบร้อยทางนี้ก็ยังไม่ได้ขนของแต่ก็ยังโชคดีว่าในอำเภอท่านใหม่ของท่านยังไม่มีคำสั่งก็เลยยังได้ได้ฝากของไว้ได้นะครับ ก็ ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งและก็ให้อยากให้ทุกท่านระลึกไว้เสมอนะครับว่า ท่านมี มีน้อง ครับมีน้องชายมีพี่ชายครับมีญาติของท่าน เป็นนายอำเภออยู่ที่พุนพินนะครับมีญาติของท่านอยู่ทางโน้นหนึ่งคนเพราะฉะนั้นนะมีอะไรที่ผมดูแลได้รับใช้ได้ครับ ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งก็ขออย่าได้เกรงใจนะครับและจำคำ คำหนึ่งของท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับท่านวิชวุฒิสิโตว่า ถ้ามีอะไรช่วยได้ก็ก็จะช่วย ถ้าอะไรที่ช่วยไม่ได้ก็จะหาทางวิธีช่วยให้ได้นะครับก็คำคำนี้ก็ก็ก็จดจำไว้แล้วก็คิดว่าเราก็ควรจะ ปฏิบัติต่อพี่น้องต่อคนที่เรารัก อย่างนี้นะครับ ทางนี้ก็คงจะต้องเดินทางนะครับเพราะว่าทางนั้นก็มีมีเขาก็คงจะรอกันอยู่นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับขอขอบคุณมากครับ
ในยามที่ท้อแท้ ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิตหม่นหมองร้องไห้ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
ในวันที่โลกร้างความหวังให้วาดมันขาดมันหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้งบนหนทางไกล
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาน ให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝน บนฟ้าฟ้าไกล
ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาน
ให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝน บนฟ้าฟ้าไกล
ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก
ดังหยาดฝน บนฟ้าฟ้าไกล
ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก